สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำเมนูแกงเขียวหวานกัน แกงเขียวหวานนะครับ ก็จะกินกับข้าวสวยกับขนมจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประวัติย่อๆนะครับ แกงเขียวหวานน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็จะเริ่มจากแกงเลียนกับแกงป่านะครับ ที่ไม่ใส่กะทิ ต่อมามีการใส่กะทิกับพริกแห้งลงไป เลยมีการประยุกต์ขึ้นมาเป็นแกงเขียวหวานครับ และที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดนั่นเองครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะครับ ที่ผมเติมเกลือลงไปนะครับ เราก็จะหั่นมะเขือนะครับ แล้วนำไปแช่กับน้ำเกลือนะครับ มะเขือของเราก็จะไม่ดำนะครับ ก็จะขาวน่ารับประทานนั่นเองครับ และแล้วนะครับผมก็ลืมแจ้งวัตถุดิบไปเลยนะครับ วัตถุดิบนะครับในการทำแกงเขียวหวานไก่นะครับ หนึ่งก็จะมีเนื้อไก่นะครับ มีกะทิ แล้วก็พริกชี้ฟ้า สีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะครับ มะเขือ น้ำตาลปี๊บนะครับ ขาดไม่ได้คือพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็น้ำปลา แต่ถ้าใครอยากใส่มะเขือพวงสามารถใส่ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใบโหระพาครับ และนี่นะครับก็คือหั่นพริกชี้ฟ้านะครับ ผมจะหั่นเป็นเฉียงๆนะครับ เพื่อให้น่ารับประทานครับ ส่วนต่อมานะครับ เราก็มาอยู่ที่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเราจะไม่ใช้ส่วนตรงกลางนะครับ เพราะส่วนตรงกลางจะแข็งนะครับ เราจะใช้เฉพาะใบ เราก็จับส่วนตรงกลางแล้วเราก็ดึงใบออกมาเลยนะครับ ตามคลิปนี้เลยครับ ถ้าเราเด็ดใบมะกรูดแล้วเราก็นำไปแช่น้ำได้เลยครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นใบโหระพานะครับ ใบโหระพาเราจะใช้เฉพาะส่วนใบนะครับ ก็เด็ดตามคลิปนี้เลยครับผม สามารถเด็ดเอาแต่ใบนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาล้างเนื้อไก่กันนะครับ เนื้อไก่นะครับ ผมก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับ ใส่ในกระมังนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ล้างเนื้อไก่นี่แหละครับ ให้ความคาวของเนื้อไก่นะครับ ออกไปล้างสักสามน้ำนะครับ แต่ไก่ที่ผมซื้อมาจะเป็นไก่ตัวนะครับ แล้วก็มีการหั่นเรียบร้อยแล้วครับผม เลยทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราล้างเนื้อไก่สะอาดแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำสะเด็ดออกให้แห้งนะครับ ก็เนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยครับ และต่อมาเราจะไปหั่นเลือดไก่กันครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเลือดไก่นะครับ เลือดไก่ที่เป็นก้อนนะครับ เราก็ล้างให้สะอาดนะครับ และเราก็นำมาหั่นนะครับ หั่นให้พอดีคำนะครับ แต่อย่าเล็กมากนะครับ เวลาเราไปต้มเดี๋ยวจะแตกเอานะครับ แล้วของผมก็ได้ต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ แล้วก็นำเลือดไก่ลงไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับ แล้วก็รอให้หัวกะทิของเรานะครับ เป็นฟองขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปนะครับ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปส่วนของผมนะครับ ก็จะมีพริกเล็กๆนะครับ เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดสีแดงๆแล้วลงไปด้วยนิดหน่อยนะครับ โดยความที่สีสันแล้วก็จะได้มีรสชาติเผ็ดนิดๆนะครับ นี่ก็คือพริกแกงเผ็ดนะครับ ที่ผมใส่ลงไป แล้วเราก็สามารถที่จะคนได้เลยครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนให้พริกแกงเขียวหวานนะครับ มีความฟูขึ้นครับผม เนี่ยครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเวลาเราเห็นว่าพริกแกงเขียวหวานกำลังจะแห้งนะครับ เราก็สามารถใส่น้ำกะทิเพิ่มลงไปได้นะครับ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเลยครับผม เนี่ยครับ ก็ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ แล้วที่ผมใส่ตัวพริกแกงเผ็ดลงไป เพราะว่าผมเห็นว่าน้ำนะครับ แกงเขียวหวานเนี่ยมันจะเยอะกว่า ผมก็เลยใส่สีแดงลงไปอีกนะครับ ส่วนนี้ก็คือกระชายนะครับ กระชายตำนะครับ ผมเอาไปตำก่อนนะครับ เพราะว่าเราใส่กระชายตำลงไปนะครับ มันจะทำให้ได้กลิ่นของกระชายมีความหอมนะครับ แล้วก็ผัดรวมกันไปเลยครับผม พอผัดเรารู้สึกว่าตัวพริกแกงเริ่มฟูแล้วนะครับ เราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยครับผม บางคนก็อยากใส่เนื้อไก่ บางคนใส่เนื้อ บางคนใส่เนื้อหมู สามารถทำได้หมดเลยนะครับ พอเราใส่ไปแล้วนะครับ เราก็ผัดครับผม ผัดพริกแกงให้เข้ากับเนื้อไก่ของเรานะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าจะสุกหรือไม่สุกเพราะเดี๋ยวเราต้องเติม น้ำกะทิลงไปอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะเอาหางกะทินะครับ เทลงไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราผัดไปก่อนนะครับ เวลาผัดนะครับผม กลิ่นหอมมากเลยครับผม กลิ่นหอมของพริกของเครื่องเทศ มีความหอมสดชื่น หอมมากนะครับ เนี่ยครับพอผมเริ่มผัดไปจนแห้งนะครับ ผมก็จะนำหางกะทินะครับ มาใส่นะครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆครับผม ตัวไก่นะครับ ก็ เนี่ยครับผม พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเราก็รอให้น้ำเดือด ที่ผมใส่ลงไปก่อนก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ หรือบางคนอาจจะใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ครับผม แต่ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันจะหวาน หวานแบบแหลมๆครับผม พอเรามาใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวมันจะหวานแบบนวลๆนะครับ หวานแบบนัวๆครับผม พอดี น้ำตาลมะพร้าวเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับผมก็จะบีบให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เวลาเดือดมา สุกค่อนข้างง่ายนะครับ เนี่ยครับเราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราจะสังเกตไหมครับว่า จะมีพริกแดงนะครับ เนี่ยครับจะเป็นเหมือนน้ำมันพริกแดงขึ้นมานะครับ ก็เป็นสีสันให้กับแกงเขียวหวานของเรานะครับ ของผมก็จะเนี่ยครับเราก็คนไปเรื่อยๆครับไฟตอนนี้ก็อยู่ที่ปานกลางนะครับ ผมลองชิมนิดหน่อยนะครับว่ารสชาติของพริกแกง มีความเค็มหรือเปล่า หรือมีรสชาติเผ็ดยังไงเราจะได้ ปรุงถูกนะครับ อันนี้คือน้ำตาลนะครับ กับเกลือนะครับ ผมก็ใส่เกลือเข้าไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าพริกแกงเขียวหวาน ไม่ค่อยมีรสชาตินะครับ เราต้องมาปรุงเองนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราใส่ลงไปจะเป็น น้ำตาลนะครับ ก็จะให้ความหวานใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ใส่เกลือลงไปให้ได้ความเค็มหน่อยนะครับ แล้วผมก็นำมะเขือ กับพริก หยบลงไปนะครับ อ้อ พริกชี้ฟ้าครับผม เราใส่พริกชี้ฟ้าของผมจะเป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงนะครับ แล้วก็มะเขือนะครับ ใส่ลงไปเราเคี่ยวให้สุก ส่วนความสุกของ มะเขือนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ท่านผู้ชมนะครับ ชอบแบบไหน บางคนชอบแบบเละๆ บางคนชอบแบบกลางๆ บางคนชอบแบบแข็งๆนะครับ เอาตามใจชอบได้เลยครับ ครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วเราก็คนนะครับ คนเพื่อให้มะเขือกับพริกนะครับลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ จะได้สุกเสมอกันนะครับ และนี่ผมก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เพื่อให้ได้ความหอมนะครับ ตัวใบมะกรูดนะครับ จะมีน้ำมันระเหยอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคนไปแล้วก็ลองชิมดูครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วของผมจะปิดท้ายด้วยน้ำปลานะครับ เพราะว่าน้ำปลาเมื่อเราใส่ตอนเดือดๆนะครับ กลิ่นคาวก็จะไม่มีนะครับ เราจะได้ความหอมของน้ำปลาได้อย่างเต็มที่นะครับ จริงๆเราใส่เกลือไปแล้วนะครับ แต่ผมอยากได้ความหอมจากน้ำปลาอีกนะครับ ผมก็เลยเอาน้ำปลาจะมาใส่เพิ่มนะครับ แต่ก่อนที่ไปใส่น้ำปลานะครับ ผมก็จะใส่ตัวน้ำหางกะทิที่เหลือนะครับ เพราะว่าผมว่าน้ำของผมเนี่ยที่ทำอยู่มันน้อยไป แล้วผมก็นำหางมาใส่นิดหน่อย แล้วเราจะตามไปด้วยนมสดนะครับ อันนี้ผมมีใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะครับ ลูกชิ้นปลาเจ้าอร่อยนะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆคนครับผม เพื่อนๆก็คนไปสักครู่หนึ่งนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็นำเลือดไก่นะครับมาใส่ แต่ตัวเลือดไก่ของเราเรามีการต้มไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ เวลามาใส่ก็จะไม่เละนะครับ เวลาเราคน ซึ่งเวลาเราต้มปุ๊บเลือดไก่ก็จะมีความแข็งขึ้นนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมกันดูด้วยครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่แกงเขียวหวานของผมที่ผมทำนะครับ ก็จะมีหวานเค็มเผ็ดนะครับ รสชาติจะอยู่ประมาณสามนะครับผม แต่จะพอๆกันนะจะไม่หวานปลาแรมจะไม่เค็มปลาแรมนะครับ ก็ให้แกงเขียวหวานเดือดนะครับ นะพอแกงเขียวหวานเดือดแล้วผมก็ใส่เลือดลงไปเลยครับ ซึ่งเลือดของเรานะครับก็สุกแล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าแกงเขียวหวานของผมเนี่ยน้ำน้อยมากเลยครับ มีแต่เครื่อง เราก็ค่อยๆทำค่อยๆเติมลงไปครับผม รสชาติเป็นยังไงเราก็ค่อยๆปรุงค่อยๆใส่ลงไปครับผม เกลือเราก็ค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละนิดครับผม ถ้าเราใส่ไปเยอะพอเวลาเราเค็มเราก็ต้องมาแก้แก้กันค่อนข้างยากนะครับ นะครับแกงเขียวหวานเราก็เริ่ม เดือดแล้วนะครับเริ่มโมโห นะครับผมก็เริ่มใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ตอนน้ำเดือดๆนะครับจะไม่ทำให้แกงเขียวหวานของเรามีรสชาติคาวนะครับ แต่จะมีกลิ่นหอมของน้ำปลาแต่จะไม่คาวครับผม แต่ถ้าเราใส่น้ำปลาตอนที่ไม่เดือดก็จะค่อนข้างคาวนะครับ พอเราปรุงรสตามที่ชอบปุ๊บผมก็ใส่นมไปที่หลังสุดเลยครับก็จะเป็นนม นมสดครับผมเพื่อเพิ่มความนัวนะครับ และและและแล้วเราก็จะใส่ ใบโหระพา เป็นพระเอกสุดท้ายครับผม เนี่ยครับใส่ใบโหระพาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมและรสชาติอร่อยครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับลองทำกันดูนะครับ อร่อยแน่นอนครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ที่ผมบอกผมใส่พริกแกง เผ็ดลงไปนิดหน่อยนะครับเราจะสังเกตนะครับว่าขอบๆจะมีสีแดงอยู่นะครับก็เพิ่มสีสันให้กับตัวแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็ ตัวน้ำของเราเนี่ย ข้นมากเลยครับอันเนี้ยยังเรายังเห็นไม่ข้นนะครับเดี๋ยวพอเวลาที่ความร้อนลดลงอีกนิดนึงก็จะเห็นความ ข้นเหมือนเวลาที่เราไปกินตาม ร้านอาหารแล้ว ตอนนี้จะยังไม่ข้นเท่าไหร่ครับ แต่พอเวลาที่เขามีความร้อนที่น้อยลง ตัวของเขาก็จะข้นขึ้นเลยครับ เนี่ยครับ แล้วผมก็ได้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมตักแบ่งออกมานะครับ ผมจะมารับประทานนะครับ สังเกตไหมครับว่าน้ำนี่ข้นมากเลยครับ น้ำข้นน่ารับประทานมาก ก็จะมีเนื้อไก่นะครับ ลูกชิ้นปลา แล้วก็เลือดนะครับ มะเขือนะครับ ที่ผมกินก็จะมีข้าวสวยร้อนๆกับขนมจีนนะครับ เดี๋ยวเราลองราดตักน้ำของแกงเขียวหวานนะครับ มาราดบนขนมจีนกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ รสชาติจะอร่อยน่าดูครับผม น่ารับประทานมาก ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองทำรับประทานกันดูครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทำทานกันเองก็ได้ครับ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับ ก็ทำหม้อเล็กๆครับผม ลดสัดส่วนลงไปได้ครับ แต่นี่ผมค่อนข้างจะเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่นะครับ ก็เวลาทำกับข้าวก็จะทำทีเยอะๆครับผม เนี่ยครับ ที่ผมบอกว่าน้ำจะมีความข้นขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำแกงเขียวหวานไปนะครับ เราก็จะมาลองชิมกันนะครับ ในหม้อนะครับ เยอะๆเลยครับผม ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันครับผม ในนี้นะครับ น้ำค่อนข้างข้นมากเลยนะครับ น้ำข้นมากของกะทินะครับ แล้วก็แต่ผมชอบกินมะเขือมากเลยนะครับ มะเขือค่อนข้างอร่อยนะครับ หืม มะเขืออร่อยมาก เนื้อไก่นะครับ มะเขืออร่อยนะครับ ไก่ก็นุ่ม แล้วเสร็จทีนี้ตัวของแกงเขียวหวานนะครับ ก็น้ำก็จะข้นนะครับ แล้วก็จะมีความหวานเค็มเผ็ดนะครับ รสชาติครบเครื่องเลยครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้กินกันนะครับ ก็เพื่อนๆลองทำที่บ้านกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับก็จบคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ในช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ